Hi hi Skincare check foam cleanser toner cream อีอี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะแวะมาบอกต่อสกินแคร์ในกระแสนะคะทุกคนที่ เราใช้แล้วรู้สึกว่าแบบผลลัพธ์มันเกินคาดมากๆ ก็คือแบบว่าเลิศก็คือแบบว่าชอบ ก็คือแบบว่าเกินความคาดหวังสุดๆ จนต้องรีบมาบอกต่อนะคะ ก็คือแบรนด์นี้เลย ก็คือแบรนด์ Some by Mi ทุกคน เชื่อว่าทุกคนก็คงต้องคุ้นหน้าคุ้นตาน้องเขาบ้างเนาะ เพราะว่าน้องเขาเป็นสกินแคร์ในกระแสที่โด่งดังมากๆ ก็คือไม่รู้ว่าเขาทำการตลาดยังไงเนาะ เพราะว่าเห็นหน้าน้องเขาเนี่ยผ่านหน้าผ่านตาผ่านโซเชียลมีเดียผ่านไทม์ไลน์ตลอดเลยเนาะ ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบเห็นมาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าอยากลองมานานแหละ เพราะชื่อเขาก็มีส่วนผสมพวก AHA BHA PHA เนาะที่มันเป็นกรดอะเราก็กลัวว่าแบบ หน้าเราจะรอดไหมแบบผิวเรามันจะแพ้ไหมอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีโอกาสได้ลองสักทีนะทุกคน จนเขาจัดโปรค่ะทุกคนมันคือโปร Miracle Holiday Set ก็คือจะได้ทั้ง3ตัวนี้เลยในราคาที่แบบว่าคุ้มมากๆ หารมามันตกตัวประมาณแบบ300กว่าบาทอะซึ่งแบบมันคุ้มกว่าการซื้อแยกอยู่แล้วอะแล้วก็ยังได้แถมมาเป็นตัว Holiday Gift Set ด้วยนะคะทุกคนก็เป็นพวกแบบ Tester ซองแล้วก็เป็นพวก Travel Kit นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคุ้มมากๆสำหรับใครที่แบบอยากจะลองใช้พอดีเราก็เลยรู้สึกแบบ ได้เวลาละ ได้เวลาของดิฉันที่จะลองใช้ทั้ง3ตัวนี้ ตอนเราใช้แรกๆเราก็ยังกล้าๆกลัวๆนะคะ ก็คือค่อยๆเริ่มใช้ทีละตัวแล้วพอรู้ว่าโอเคหน้าเราไม่แพ้ก็ถึงค่อยใช้ร่วมกันทั้ง3ตัวนะคะ โอเคทุกคน แต่ว่าทั้ง3ตัวเนี้ยที่เราลองใช้มา เขาจะอยู่ในไลน์เดียวกันทุกคนก็คือไลน์ AHA BHA PHA 30 Day Miracle นะคะ ที่เราใช้เนาะเราก็จะเริ่มใช้ตั้งแต่ตัวนี้เลยก็คือตัว Acne Clear Foam นะคะ ก็คือเป็นโฟมล้างหน้า รู้สึกว่าเขาทำความสะอาดผิวได้ดีมากๆ แล้วก็ช่วยลดพวกความมันลดสิวด้วยเนาะ ถ้าเกิดวันไหนที่เราเป็นสิวหนักๆเนี่ย เราก็จะเริ่มล้างหน้าด้วยตัวนี้เลย ช่วยลดความอักเสบของสิวให้สิวแบบแห้งแล้วก็หายเร็วตัวเนี้ย แล้วต่อมาทุกคนเราก็จะใช้เป็นตัว ซึ่งน้องคนนี้ก็คือตัวดังตัวปังตัวแม่ของแบรนด์นี้เลยนะคะทุกคนไม่มีใครที่ไม่รู้จักเอาจริงๆก็คือน้องโทนเนอร์ของเขานะคะ เป็นโทนเนอร์ที่ใช้ลดพวกแบบ สิวลดสิวเสี้ยน สิวอักเสบช่วยผลัดเซลล์ผิวนะทุกคนทำให้หน้านุ่มมากๆ แล้วก็เนียนมากๆ ตัวนี้ก็คือแบบชอบมากแล้วก็รู้สึกว่ามันดีตามที่ ชาวเน็ตเขาเคลมจริงๆ ส่วนอีกตัวหนึ่งในไลน์นี้ที่เราได้ลองใช้ก็คือตัวครีมของเขาด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตัวครีมเนี่ยเขาจะช่วยพวกลดพวกรอยสิวรอยแดงนะ แต่เรารู้สึกว่ามันดีสำหรับคนผิวแห้งมากๆอะ่ะ เพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆเลยอะ่ะ ทาแล้วหน้ามันฉ่ำหน้ามันชุ่มชื้น หน้าแก้มเรามันจะชอบแห้งเนี่ย หลังจากใช้ตัวนี้มาก็คือไม่มีแล้วอะหายไปหมดแหละ ตัวนี้ก็คือแบบ หลังจากที่เราได้ลองใช้ทั้ง 3 ตัวเนี่ยทุกคนมาเป็นเวลาประมาณแบบเดือนเดือนกว่าๆเรามั้งที่ลองใช้มานะก็คือเรารู้สึกว่ามันเห็นผลจริงจังทุกคนก็คือแบบหน้ามันแบบเนียนขึ้นเยอะมาก พวกสิวผดอะไรก็คือลดลงเยอะ สิวเสี้ยอะไรตรงเนี้ยก็คือลดลงมาก แล้วก็หน้าแก้มแห้งๆเนี่ยก็คือหายไปแบบเยอะมากๆ ก็เลยรู้สึกแบบว่ามันเป็นสกินแคร์ในกระแสที่เรารู้สึกว่ามันก็ดีตามที่เขาเคลมกันจริงๆอะมันเห็นผลลัพธ์ที่แบบชัดเจนอะทุกคนจนต้องรีบมาบอกเขาว่าโปร Miracle Holiday Set อะมันใกล้จะหมดโปรแล้วทุกคนแล้วคือราคาเนี้ยคือคุ้มกว่าการซื้อแยกทีละตัวมากๆ แล้วเพราะแบบตอนแรก ๆที่เราใช้อะเราก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องผลลัพธ์ด้วยทุกคน เพราะมันเป็นแบบมันเป็นสกินแคร์ในกระแสเราก็คิดว่าเออมันก็คงแบบเป็น feel ทั่ว ๆ ที่แบบโอเคเขาก็โปรโมทเป็นการตลาดของเขาอะไรเงี้ย พอได้ใช้ก็คือแบบเข้าใจแหละว่าทำไมมันถึงแบบคนรีวิวเยอะจังหรือแบบว่าเออมันอยู่ในกระแสมาตลอด เพราะว่าน้องเขาก็คือเห็นผลแบบจริงจัง ผิวมันก็คือแบบดีขึ้นมากแล้วก็ผิวหน้าก็คือนุ่มอ่ะ เข้าใจเลยว่ามันเป็น feel ผลัดเซลล์ผิวเป็น feel เหมือนกับคล้ายๆกับแบรนด์อื่นเนาะที่มีส่วนผสมพวก AHA BHA PHA ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอะแต่พอเป็นตัวเนี้ยที่เราใช้ทั้งเซตเขาเลยทั้งตัวโฟมตัวโทนเนอร์ตัวครีมนะทุกคนเรารู้สึกว่ามันยิ่งแบบบำรุงลงผิวได้ดีเลยอะรู้สึกมันทำให้ผิวอะแข็งแรงขึ้นแล้วก็หน้าเนียนสุดๆรูขุมขนก็คือกลายเป็นผลลัพธ์ ที่เกินความคาดหวังสุดๆ ทั้ง 3 ตัวเนี้ยที่เราใช้ทุกคนเราไม่ได้ใช้ทุกวันนะ เราใช้ประมาณอาทิตย์นึงประมาณ 3-5 วัน แค่นี้เราก็รู้สึกว่าเราพอใจกับผลลัพธ์มันแล้วอะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบผิวแพ้ง่ายผิวบางอะไรเงี้ยอาจจะต้องลอง test กันก่อนใช้จริงดูเหมือนกันนะคะเพราะพวกสารสกัดข้างในเนี่ยช่วงแรกๆ มันอาจจะเป็นการดันพวกสิวต่างๆ ที่อยู่ใต้ผิวเราออกมาด้วยนะทุกคนเพราะมันคือการเหมือนกับผลัดเซลล์ผิวอะส่วนตัวเรานะ ก็คือมีขึ้นบ้างแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเยอะ แต่หลังจากใช้มาสักพักก็ตามนี้เลยทุกคน ก็คือผลลัพธ์มันแบบ มันจึ้งเกิน ส่วนใครที่แบบสนใจนะคะ แล้วก็อยากลองมานานเนี่ย เราอยากจะบอกว่าเซตเนี้ยก็คือคุ้มสุดๆทุกคน และตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์และก็ออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line Shopping Watsons Beautrium Eve and Boy Convi นะคะ ทุกคนก็คือหาซื้อได้แบบง่ายมากๆนะคะ ใครที่อยากลองอยู่ก็ได้เวลาแล้วทุกคน โอ้โหกะจะมาเล่าแบบเดียวก็คือเล่ายาวเลยก็คือยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคนใครที่สนใจอยู่ก็ ไปมันคุ้มมากมันคุ้มเกินแล้วดูดิ นะบ๊ายบาย